นี่กูกูบอกเลยกูมีมีดอะกูอยากให้กูเจอมึงที่ไหนไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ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 ไอ้อย่างนั้นแหละ
กูปลดล็อกแล้วมา
เอออย่างนั้นแหละ <chuckles>
อย่ากูอย่าให้กูเจอมึงที่ไหนนะไอ้เหี้ยกูแทงมึงแน่ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เอออย่างนั้นแหละ
กูแทงมึงแน่ไอ้เหี้ยกูสัญญาเลยกูแทงมึงแน่ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะใครชนะก็ได้ที่ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยเตอร์กูบอกเลยนะใครชนะก็ได้เว้ยที่ไม่ใช่มึง
เก่งจังเควิน เก่งจังวะเควิน
กูบอกเลยที่ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยใครชนะก็ได้ที่ไม่ใช่มึง
ฝีมือว่ะชอบชอบชอบ ชอบเควิน
ก็คือวันนี้เราจะมาเล่นซีเรสองซีโร่นะเพื่อนเห็นปะ
What the fuck bro
ไอ้เหี้ยวันนี้กูไปเจอมา map หนึ่งเว้ย map ชื่อคู่แข่งอะแม่งคนเล่นแสนแปดไอ้แสนแสนสามไอ้เหี้ยตอนเนี้ยแม่งโคตรเยอะอะ
มีอะไรอ่ะเขาเล่นตั้งแสนสามอ่ะ
มันเข้ามามึงจอยตามกูมาคือมันเป็นเกมยิงปืนอะเออไอ้เหี้ย Rivals เนี่ย map คู่แข่งไหนไอ้เหี้ยมึงเข้ามาดิ
อ๋อไรวอลไอ้เหี้ย
ก็กูบอกแล้ว map คู่แข่งไอ้เหี้ย Rivals ไง
กูก็ไม่รู้ว่าไรวอลแปลว่าคู่แข่งว่าวะ
ไอ้ควายภาษาอังกฤษ
มึงเห็นเก่งอังกฤษแล้วเหรอเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงเป็นลูกครึ่งไม่เหรอวะ
มึงพูดประโยคนี้พูดกี่รอบแล้วไอ้เหี้ยลูกครึ่งต้องเก่งอังกฤษเหรอไอ้สัส
มามึงเข้ามายิงกับกูดีกว่ามาเพื่อนไอ้ที่มันคนเล่นโคตรเยอะเกมมันมีอะไรวะกูเคยไปเล่นอยู่นิดนึงอ่ะไอ้เกมนี้พอเข้ามาแล้วมันแบบความเร็วเมาส์กูแบบบ้าคลั่งไงเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนเอาปืนอะไรปืนอะไรเอาปืนอะไร
โดนกูแล้ว อ่ะ อ่าแล้วแต่แล้วแต่มึงพูดมาแต่กูไม่เอามีดแหละแค่นั้นแหละ
พกมา เอาปืนไม่มีมีดกูไม่มีมีดเอาปืนพก มาดิ ส่งกูดิ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวเต็มเต็มไม่แตกน้องพี่ถามจริงหัวไม่แตกเลยเมื่อกี้ อยู่ไหนออกมาดิ
เฮ้ย
โง่
พ่องตายเหี้ย เหี้ยแล้วทำไมอยู่ๆมันแรงกว่ากูได้วะไอ้เหี้ย
ขอเท่ากัน
ก็มาดิวะไอ้พวกกระจอก
เฮ้ยมึงก็เข้าเกมมาดิเราบอก
กูเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้กระจอกกูให้มาได้ไอ้พวกกระจอก
แค่เข้ามาเพื่อนมันไม่ใช่แค่เข้ามาเว้ยอยู่ที่ว่ามึงกล้าหรือเปล่าอ่ะที่โดนพวกกูลุมอ่ะกูเห็นแค่ชื่อแต่ไม่เห็นตัวมึงที่ไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ย มาดิมาดิพวกกระจอก
ไอ้อะมาดิ
มาไอ้พวกกระจอก
มาเหี้ยอะไรมึงเล่นสนามเดียวกูได้ลงสนามอ่ะลงสนามพาสยองอ่ะกูพามึงสยองแน่เอาปืนที่อะไรก็ได้เนาะ แม่มึงอะสองทางไงเฮ้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ย ยึดแม่ขนาบข้างกูสองทางไงสุด
เฮ้ยอย่างงอแงดิวะ
เอามาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่มึงอะ
กระจอก
ไอ้กูโดนมันตายตาย เอ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโดน
คุย
กระจอกไอ้พวกกระจอก
ท่าเดียวกูเลย ไอ้วินวินเราลุมมันเลยเหี้ยเราต้องลุมมันเพื่อนล่ามันไปเราจะล่ามันไป เฮ้ยมันอยู่นี่วินมันอยู่นี่มันอยู่นี่ อยู่ข้างกูเนี่ยแต่กูจะตายแล้ววะ แล้วมึงจะยิงกูหาแม่มึงเหรอ
เตยยิงอยู่กู
เนี่ยพอตเตอร์บวกคาราสวยเฮียไม่ไม่ได้ยิงแม่มึงไงฮะ
เหี้ยอีกนิดเดียวไอ้สัส
กูบอกแล้วว่าให้รู้มันก่อนไอ้เฮียกูบอกแล้วรู้มันก่อนมึงเห็นไหมไอ้เฮียทีมอัพแต่ละเพื่อนเราไม่สามารถหนึ่งหนึ่งกับมันได้หรอกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮ่าโดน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 โง่เดี๋ยวเราไปพันธมิตรชั่วคราวอ่ะไอ้เหี้ยลงไปเหี้ยนั่นก่อนแล้วเราค่อยมายิงกันเองไงไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้วินกระสุนมันเยอะจังวะเพื่อน
อ่ะเหี้ย reload กูมีสองกระบอกนะเพื่อน
มีอะไรเหรอ
โอ้โหเฮ้ยกูจะเอาหมัดต่อยแม่ง
มีอะไรเหรอ
อ๋อกูเข้าใจแล้วพวกกระจอก
ก็มาเดี๋ยววะ เฮ้ย โอ้โห โอ้
กระจอกเกินเพื่อน
เสียงขุนมึงเสียงแผ่วยังไงโอ้โหเมื่อกี้เสียงโคตรแผ่วอ่ะ
ไอวินยิงมันดี วินมันเหลือเหลือห้าสิบแล้ววินมันมาเกมยิงปืนไอ้เหี้ย เล่นเข้าเส้นจัดอะ ไอ้วินโน
เอ้ย
ไอ้พวกกระจอก
ไอ้เย้ย ไอ้ที่มันเล่นเข้าเส้นจัดอะไอ้เหี้ยเตอร์อะไอ้เหี้ยดูดิ
คือมันง่ายไปอะเพื่อนนึกออกปะ
แตก สวยพี่สวย
ถ้ามึงฆ่ามันไม่ได้นะไอ้ขุน
ไอ้นี่มันไม่เท่าไหร่หรอกวะได้ว่าคนละรุ่นนี้ก็ยังได้อะ
เหี้ยแขนกูสั้นจังวะ <laughs>
แค่ต่อยกูไอ้เหี้ยนี่นะจึงต่อยกูไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว
แขนกูสั้นจังวะ
เหี้ย
หัวไม่ตายกูถามจริงหัวไม่ตาย
โอ้โหเพื่อน เพื่อนง่ายไปขุน
ไอ้เหี้ยหัวไม่ตายกูถามจริงอะไรอะไร วินมันอยู่นี่ อยู่ไหนวะ มึงไปไหน ไอ้หัวขาวมึงไปไหน แตก
โอ้โหเฮ้ยเควินเลือดเท่าไหร่
เลือกกูอะยี่สิบ
เควินเลือด โอ้โหเฮ้ยเอาวินไม่ตาย
มาวินเหลือมึงกับกูละ
<laughs> เหี้ยโลคู่เลยเฮ้ยขุนไม่โลนี่หว่าวินเอาดิตัวนิ่มเนี่ยเอาดิเอาดิ
ไปไหน
เฮ้ย
อืมนิ่มเวลานิ่มเวลานิ่มเวลาไอ้วินลงมือลงมือกันอีกลงมือกันเด็กไอ้แค่นี้มันแข่งแกร่งเกินไปเราต้องร่วมมือกันมัน โอ้หัวไม่แตกไอ้เหี้ย
โอ้โห เดี๋ยววะวินมีตัวเนี้ย
โอ้หัวไม่แตก
คำพูดมากมายความหมายกูชนะ
ไอ้วินลุมมันดีกูบอกแล้วลุมให้มันมึงมันขยับไม่ได้ดิวินลุมมันให้มันมันขยับไม่ได้อะไอ้เหี้ย
เห็นไหมเนี่ยกูสองของเรานะไหนไหมมึงอ่านออกไหมวิกตอรี่เนี่ย
มึง มึง ได้ได้เดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมันกูออกซื้อปืนกันมานึง เอาของก่อนแล้วมาเจอกันกูบอกเลย
คือกูไม่ต้องเตรียมตัวอะไรอ่ะเจอไอ้ตัวเนี้ย
มึงมาช่วยกูใส่หน่วยแค่นี้หน่อยดิวินแผนเดิมน่าจะลุมมันนะเข็บป่ะ หมัดปลาล่าหมัดปลาล่ามึงกล้าปลาล่าหมัดปลาล่ามากับกูปลาล่ามึงอ่ะมาดิตัวตัวขอตัวตัววินไปไปไปตัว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 
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยาวอ่อนเดี๋ยวมันยิงกูไอ้ ไอ้ดูมันดิ ไอ้มันดูดิไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่เพื่อนยังไม่ได้ตอบตกลงนะเว้ย
เออเฮียคุยกับใครวะ
อ่ะได้ได้มาคุยกับกูนี่มา มาคุยกับกูนี่มามา
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ชนะไอ้สัสกูถามจริง
มาคุยกับกูนี่มา
เก่งเลยเก่งเลยอ่ะ
มาคุยกับกูนี่มา
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะที่หนึ่งเลยอ่ะที่หนึ่งขอทานปะ
ไม่ใช่นะครับ
ที่หนึ่งขอทาน
ขอทานอะไรก็ที่หนึ่งก็
ขอทานปะใช่ปะเดี๋ยวขอทาน
ใช่ก็เฮียแล้วไม่ใช่ครับไอสัตว์
ต้องแบบ ต้องแบบพี่ครับมาช่วยผมหน่อยผมเอามันไม่ลงเลยอะ ที่หนึ่งขอทานแต่ว่าเรื่อง หนึ่งหนึ่งไม่ไหวก็เลยต้องตามคนมาช่วยอ่ะ
มา เออเออเดี๋ยวกดอีกรอบน้องก็กดเข้ามาก็กดเข้ามาเนี่ย
นะเว้ย
เล่นเล่นหมัดอย่างเดียวปะล่ะหมัดอย่างเดียวปะล่ะเปลี่ยนมั่งเล่นแต่ปืนนี่เฮีย
อันนี้คือไม่ไหวคือคือกลัว
ก็คือจะเล่นปะล่ะมึงมึงกลัวหรือเปล่า
กลัว ไปเล่นต่อยมวยไปมึงเล่นหมัดอย่างเดียวไปมึงไปเล่นต่อยมวยไป หมัดอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ต่อยมวยแม่งไง มึงอยู่ไหนไอเตอร์ไอหัวขาว
เจ็บด้วยเจ็บแล้วน้องเอา เอาไอ้ไอ้น้อง เฮ้ยวิ่งไม่ดูอะไรเลยอ่ะ ไหวไหมเนี่ย
โดนกูนะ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  มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเฮียมึงอยู่ไหน ไปไหน โดน วิ่งวิ่งมันโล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 
ว่าเมื่อกี้มึงพูดโดนไม่ใช่ว่าไอเตอร์ตายเหรอวะ
กูตายมันกูตายมันโลมากมันโลมากวิ่งสองไม่แตกเลย
ไอ้เหี้ย
โน ทำไม
ประโยคอย่างเหี้ยไอ้โดนสัตว์กูต้องไปเตอร์ตายแล้วเหี้ย
คือกระจอกอ่ะไอ้เหี้ยทำได้แค่นี้จริงเหรอเพื่อนโอ้ยโคตรนิ่มอ่ะไอ้วินมึงดูไอ้ตัวนี้ยิงดิแม่งเล่นแบบเล่นเหมือนบอทอ่ะมึงดูดิ อุ้ยดูดิเหี้ยยิงเหมือนบอทเลย พี่ดูดิ
เฮ้ยมึงอย่าพูดดิ กูกำลังเลงแม่งอยู่ไอ้เหี้ยนี่พูดมากที่ไหนแล้วแต่กูกำลังเลงแม่งอยู่ไอ้นี่มึงพูดไม่หยุดไอ้เหี้ย
เอ้ย
นี่มันบอทจริงไอ้วิน
ไอ้คุณโคตรเม้มไอ้สัตว์ได้หมดเวลาแพ้ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่มีแพ้ก็ต้องมีชนะไหม
ไม่นะคนอื่นคนอื่นมีแต่ชนะมึงมีแต่แพ้ดิเพื่อน
ตามเมื่อกี้ใครชนะเหรอครับอืม
อ๋อไอ้ไอ้เนี่ยนะที่หนึ่งนักบุญนะนะใช่ปะขอทานนะ
ไม่ใช่ครับมึงกดมึงกดมาใหม่เลยมามึงกดมาใหม่มามึงมาเจออีกรอบไหมใช่
อ๋อ
โอ้โห
สไลด์ติดแล้วน้องน้องเอ้ย ฟรีว่ะเฮียตัวนี้มันฟรีจริงว่ะ
ไอ้กูฝากแล้วแค่วิ่งเหลือร้อยเดียวมึงยิงมันดี มันเหลือร้อยเดียวมึงยิงมันดีมึงยิงไม่ตายดิมันเหลือร้อยเดียวอะ
เฮ้ย
เรื่องมันเหลือร้อยเดียวไอ้เหี้ย
เสียงคนแม่งโคตรโหยหวนเลยสัตว์
ไอ้สัตว์
โอ้โหกูเอาเฮียนี่ก่อนเลยก่อนตาย
กูบอกเลยไม่มึงไม่ชนะก็กูไม่ชนะก็ไม่เป็นไรเว้ยไอ้เหี้ย ก็แค่นั้นแหละ
ไอ้ตอนนี้จบเร็วนะไอ้สัตว์
ก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่ตัดไอ้นี่ไง คือกูเอาแต่ไอ้นี่ไงเนี่ยไหมคือที่หนึ่งกูได้แบบแล้วอ่ะ
ก็คือก็คือมึงชนะปะล่ะมึงชนะปะล่ะมึงชนะปะล่ะ
คือได้ด้วยความสามารถตื่นกับเควินเนี่ยหรอปะ
มึงมึงชนะได้ปะล่ะ
อย่างที่หนึ่งมึงก็ได้ความสามารถมึงไงวะ
มึงชนะได้ปะล่ะ
เพราะไอ้ตัวฟรีคือกูไม่นับอยู่แล้วอ่ะคือมันไม่อยู่ในสมการอ่ะ
มานี่มามึงมานี่มาเดี๋ยวกูส่งปืนอีกรอบดิ
โอ้ยเท่านั้นนะเพื่อนมันไม่ได้เป็นที่ปืนมันไม่ได้คนเล่น
มามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูซื้อมีดได้ละ
ซื้ออะไรก็ซื้ออะเพื่อน
นี่กูกูบอกเลยกูมีมีดอะกูอยากให้กูเจอมึงที่ไหนไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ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 ไอ้อย่างนั้นแหละ
กูปลดล็อกแล้วมา
เอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเจอมึงที่ไหนนะไอ้เหี้ยกูแทงมึงแน่ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เอออย่างนั้นแหละ
กูแทงมึงแน่ไอ้เหี้ยกูสัญญาเลยกูแทงมึงแน่ไอ้เหี้ย
เก่งมากเพื่อนเก่งมาก
กูบอกเลยทั้งเกมเนี้ยกูไม่ใช้ปืนกูจะใช้แต่มีดกูแล้วกูจะไปจ้วงมึงกูสัญญาเลยกูสัญญากับมึงเลเตอร์กูสัญญากับมึงเดี๋ยวกูเจอมึงที่ไหนกูจ้วงมึงแน่ไอ้เหี้ย
อุ้ยแรงจัด อืมผมนึกถึงเกมสักเกมเลยวะ
โง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมีดโคตรไกล
อ่า
โอ้
เย็ดแม่กูโดนหลอย เอา
ดีละไอ้เหี้ยกินอ่ะกินหมาขี้เลี้ยนอ่ะไอ้เหี้ยลอยมาแต่ไกลแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเมื่อกี้ใครชนะวะกูเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้สนใจ
ไอ้แม่กูถามจริงอะไรกูมันมันแหลกอะเมื่อกี้ อ่ามึงจะหิวทำไมวิ่ง
เฮ้ยกูเล็งมันเว้ยแต่ไปโดนหัวมึงกูไม่รู้
โอ้แม่งเอ้ยกูแตกเลยเหี้ยเอ้ย